ใช้ ทันเดอร์นะครับ ตัวฉีดพ่น สลายฟางข้าวนะครับ ฉีดพ่นสลายฟางข้าวนี่ครับ มันเป็นปีกออกมาอย่างนี้เลย อ๋อ ทันสมัยทันสมัย สวัสดีครับพี่น้องวันนี้หมอเขียวบ้านโคกนะครับ มาติดตามดูทุ่งนานะครับ ที่เรา ใส่สารย่อยสลายฟางข้าวนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ โอ้โหแปลกมากเลยครับ ฟางข้าวนะครับ ตอนนี้เขากำลังย่ำนะครับ ย่ำให้เรียบเลยนะครับ
มานาของคุณนัท ซึ่งใช้เทนเดอร์ สลายฟางและเม็ด ข้าวที่ยังฝังกลบอยู่ในดินในทุ่งนาอยู่ ฉีดไปเมื่อวันจันทร์เมื่อวาน ผลปรากฏว่า ฟางเริ่ม เน่า เริ่มเป็นสีดำแล้ว
ฟางข้าวรู้สึกว่ามันจะดำนะครับมันจะดำจะละลาย นี่แค่วันเดียว <laughs> วันเดียวนะครับ เทียบกับฟางที่อยู่ข้างๆนะครับ ยังเหลืองอยู่เลยยังเหลืองอยู่เลยนะครับ ยังเหลืองอยู่ แต่ฟางข้าวที่เราฉีดพ่น น้ำยาปรับย่อยสลายนะครับ รู้สึกว่ามันจะ เห็นไหมครับ มันจะย่อยสลายนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมหมอเขียวบ้านโคกนะครับ ก็มาติดตามผลงานนะครับ ในการเอาสารย่อยสลายฟางข้าวนะครับ เม็ดข้าวดีดข้าวเด้งทั้งหลายนะครับ ยี่ห้อเทนเดอร์ของ PU Network ครับ เราจะมาดูกันว่า เมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ที่มันลอยอยู่นะครับ มันย่อยสลาย ฟางข้าวนี่มันเละไปแล้วครับ แต่ว่าเราจะมาดูว่าไอ้ที่แข็งกว่าฟางข้าวเนี่ยก็คืออะไรครับ เม็ดข้าวครับ เม็ดข้าว นะครับ เม็ดข้าวเก็บขึ้นมานะครับ เก็บขึ้นมาดูว่า มันย่อยสลายยังไงไหม นะครับ เป็นไปได้ยังไงนะครับ อันนี้ฟางครับฟางนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ มันเละเป็นโจ๊ก แต่ว่าเม็ดข้าวดีดมันลอยล่องอยู่เนี่ย เอาเข้ามา เอาเม็ดข้าวดีดมานะครับ เม็ดข้าวดีดมาเอาเม็ดนี้ บีบขึ้นมาโอ้โหครับ มันกลายเป็นโจ๊ก เห็นไหมครับพี่น้อง มันกลายเป็นโจ๊กไปแล้ว น้ำ ข้างในมันเป็นน้ำขาวๆ เหมือนน้ำนมข้าวครับ เพราะมันเละ โอ้มันย่อยแม้กระทั่งเม็ดข้าวดีดแล้วพี่น้องครับ ดูครับ เป็นโจ๊กไปเลย <laughs> โอ้โห มันย่อยสลาย ตาย เห็นไหมครับ เป็นน้ำนมหมดเลย ย่อยสลายแม้แต่ข้าวดีดขึ้นงอกไม่ได้แล้วครับ นะครับ สุดยอดเลยครับเทนเดอร์ครับพี่น้องครับ
ขนาด 1 ลิตร ราคา 350 บาท ใช้ได้ 2.5 ไร่